อาจารย์นิวตัน
วันที่ 21 กุมภาเนาะก็ฝันว่า ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะอายุประมาณ 20 ปลายๆถึง 30อะเนาะเป็นคนเก่งแล้วก็บุคลิกภาพที่คล่องตัวดีแบบ พูดจา คือเป็นคน คล่องตัวน่ะยืนถือไมค์พูดแบบแล้วก็มีคนฟังอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนที่สาธารณะหรืออะไรแล้วก็กดยืนฟังเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอะเนาะแล้ว ก็มีคนอยู่แถวนั้นอ่ะเป็นผู้ชายคุยกันว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งมากเลยนะทราบว่าตอนนี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลอ่ะจีบเข้าร่วมงานในพรรคเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย ก็ยืนอยู่ไกลๆแหละแต่เห็นแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันทีนี้แต่อีคนที่ คุยเรื่องผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้ๆตั้งแหละ นี้ภาพก็ตัดมาที่ตั้งเห็นเหมือนเป็นห้องประชุม มันก็จะมีเหมือนไม่เชิงเป็นบนเวทีหรอกเนาะมันเป็นแบบหน้าห้องกับคนนั่ง เหมือนเราบรรยายอ่ะก็เห็นภาพธนาธรอ่ะ จับ มือขวาของผู้หญิงคนนั้นอ่ะชูขึ้น ชูขึ้นชูแต่ธนาธรใช้มือซ้ายเนาะแล้ว ก็ มีคนปรบมือต้อนรับอะค่ะแล้วก็มีข้างหลังแล้วเขียนเห็นแค่คำว่ายินดีต้อนรับคุณกันกรนะคะ ข้างหลังนะคะเห็นบรรยากาศแค่นี้แล้วก็ตื่น
อืม
เขียนเป็นป้ายอยู่ข้างหลังอะเป็น ตัวหนังสือเขียนว่ายินดีต้อนรับคุณกันกรก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อกันกร
และอาจารย์นิวตันคิดว่าจะแปลประมาณไหน
ก็ไม่รู้เลย ก็ พอตื่นขึ้นมาก็ไปค้นข้อมูลก็ คนที่เป็นหัวหน้าพรรคไม่ใช่ธนาธรเนาะเป็นอีกคนนึง
อืม
หลังจากที่ฟังท่านอาจารย์นิวตันเล่าความฝันให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแปลความฝันกันเลยนะคะว่า ความฝันของอาจารย์นิวตันน่าจะเป็นเรื่องของการสำนวนไทยนะคะ ที่บอกว่าปากตะไกค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าปากดีดีกว่านะ ปากดี ปากดีก็คือว่าปากดีนี่จำเป็นก็คือต้องเป็นดีเบตไงใช่ไหมเพราะว่านางเป็นคนพูดดีนะคะ แล้วก็มีการจีบกันให้มาเข้าพรรคเนี่ย คือปากแล้วก็ปากดีเขาเรียกว่าปากดีเบตดีเบตนะ เพราะว่าเป็นเหมือนห้องประชุมเหมือน ปราศัยในสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะคะ ให้ประชาชนทราบเนี่ยถึงวิสัยทัศน์นะคะ ก็คือทิเบตนะคะ เป็นพวกหลังคาโลกนะคะ หลังคาโลกก็คือสูงที่สุด สูงที่สุดและทีนี้นางคือปากตะไกเพราะว่านางอ่ะเป็นคนพูดจาดีพูดดีนะคะเขาเรียกว่าปากตะไกแต่ทีนี้พอคุณธนาธรเนี่ยเขาอ่ะมายกมือเนี่ยก็เลยเป็นการธนาธรก็หมายความว่าทอนไงคะทอนลงไปทอนจากที่เป็น ไกเนี่ยไกตัวเนี้ยนะคะก็มาเป็นไม่มีสระไอก็เป็นกันกรและทีนี้ คุณธนาธรเนี่ยท่านเป็น พรรคท่านอยู่ในพรรคก้าวไกลนะคะทีนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆอ่ะไกตัวเนี้ยก็คือไกตัวนี้แหละเพียงแต่ว่ามีชื่อธนาธรธนาธรก็เลยทอนไปทอนออกไปก็เหมือนแบบคดีเงินทอนวัดอ่ะทีนี้พอมีธนาธรมาปุ๊บก็เลยทอนสระไอไป หายไปเลยนะคะเขาก็คือพรรคก้าวไกลนะคะแล้วจริงๆเขาก็คือปักตะไกนะผู้หญิงคนนี้นะคะเพราะว่านางเป็นคนที่พูดจาดีค่ะก็คือดีเบตพูดจาดีก็คือดีเบตนะคะคุณพ่อของคุณธนาธรเนี่ยคือท่านสุริยะเนี่ยสุริยะก็คือพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์ก็คือ สื่อไปถึงโน้นญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นก็คือก้าวไกลเนี่ยจะต้อง65ปีแต่อันเนี้ย คุณกันกรเนี่ยท่าน สระไอหายไปซะแล้ว ในเมื่อมันหายไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้องไม่เป็น65มันก็จะต้องมาเป็น56แล้วทำไมจึงคิดว่าน่าจะเป็น56มากกว่า65เนื่องจากว่า เป็นช่วงของ วันประสูติของในหลวงรัชกาลที่2ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะพระองค์ท่านเนี่ย ทำนุบำรุงศาสนา เรื่องของ บทกลคำกรคำศัพท์ภาษาไทยพวก ไวยากรณ์กาบนิทานปรัมปราเป็นยุครุ่งเรืองมากที่สุดก็คือจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยถูกต้องไหมคะรัชกาลที่2อ่ะเป็นยุคที่รุ่งเรืองเป็นยุคที่เขาเรียกว่ายุคทองของวรรณคดีไทยทำไมถึงต้องเป็น56มั่นใจมากว่าเป็น56ไม่ใช่65เพราะว่ากันกรเนี่ยถูกธนาธรเนี่ย ทอนไปซะแล้วทอนไปก็เลยจะต้องเป็น56นะคะไม่ใช่65รวมกันแล้วเป็น11เขาเรียกว่า11ไฮโลเพราะว่าคุณธนาธรคุณ สุริยะเนี่ยจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยท่านเป็นไฮโซนะคะท่านไฮโซเราก็เลยเป็น11ไฮโลนะคะการแปลความที่บอกว่าในความเดียวเนี่ยสามารถที่จะแปลได้2นัยยะก็คือว่า2นัยยะก็คือแปลได้แปลปกติกับแปลที่มีความหยาบโลนนะคะก็คือเป็น เขาเรียกว่า2แง่3ง่ามนะคะ และทีนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมถึงจะต้องเป็น5เป็น56ทำไมไม่เป็น65ก็เป็นเพราะว่าคุณธนาธรเนี่ยท่านน่ะ ทอนสระไอไปซะและ ทอนสระไอตรงนี้ไปซะและจริงๆอ่ะพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าก้าวไกลเนี่ยจะ65แต่อันเนี้ยมันกันกรมันก็เลย56นะ ให้แนวทางไว้แค่นี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ